เราก็จะเสนอให้มีการเปิดด่านถาวร ที่บริเวณอำเภอสองแควกับเชียงฮ่อน นะครับของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และทางจังหวัดน่านก็เสนอการเร่งรัด ให้มีการเดินรถโดยสารระหว่างเมือง ตั้งแต่เชียงใหม่ผ่านจังหวัดน่านไปยังหลวงพระบางซึ่งขณะนี้ เส้นทางระหว่างน่านกับหลวงพระบางสามารถเดินทางไปได้เพียงสี่ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งเราก็เสนอให้มีการ สัมปทาน รถโดยสารนะครับ แล้วก็ทางจังหวัดน่านก็ได้นำเสนอ โครงการสัมปทานเดินรถโดยสารจากห้วยโกรนอำเภอเฉลิมพระเกียรติ นะครับไปยังปากแบ่ง ซึ่งขณะนี้ถนนสายห้วยโกรนไปปากแบ่งก็ เสร็จสิ้นลงโดยบริษัทคนไทยเนี่ยนะครับ บริษัทแพร่ธนวิทย์ได้ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น เส้นทางมาตรฐานซึ่งเดิมทีจะกำหนดเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับแต่ว่ามีภารกิจสำคัญคือการติดรับเสด็จ สมเด็จเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะครับที่อำเภอสองแควอำเภอบ้านหลวงประทานโทษครับ ก็เลยต้องเลื่อนออกไปก่อนนะครับในเรื่องของการเปิดถนนสายนี้ ก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้านะครับระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ นะครับไทยลาวความสัมพันธ์ระหว่างน่าน นะครับกับ จังหวัด หรือแขวงชัยบุรีซึ่งขณะนี้ผมก็เสนอให้มีการจัดทำวงกลมเศรษฐกิจ นะครับเพื่อการค้าการลงทุนการท่องเที่ยว โดยทำเป็นวงกลมระหว่างน่านไปยัง ปากแบ่งปากแบ่งไปอุดมชัย อุดมชัยไป แขวงหลวงพระบาง หลวงพระบาง วนกลับมาที่ชัยบุรีมาหงสามาเมืองเงินมาห้วยโกรน ก็ถือว่าเป็นวงกลมขนาดใหญ่ที่ถ้าหากว่าเราสามารถติดต่อกันได้ก็จะเป็นวงกลมเศรษฐกิจที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาจังหวัดน่านและ แขวง ในสาธารณประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ ท่านผู้ฟังครับช่วงนี้มาเกิดภัยแล้ง ฝนก็ทิ้งช่วงในช่วงฤดูกาลก็เป็นที่ทราบกันดีว่าหลังจากเสร็จสิ้นฤดูหนาวก็จะเข้าสู่ฤดูแล้งเพื่อเปลี่ยนผ่านไปยังฤดูฝน ปีที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยสิบสาม เกิดภัยแล้งฝนทิ้งช่วงยาวนานทีเดียวนะครับ และก็มีปัญหาในเรื่องของ พืชเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็น ข้าวโพดในปีที่แล้วก็มีการเรียกร้องจากพี่น้องเกษตรกร ทั้งหมด สิบสอง อำเภอด้วยกันนะครับ ก็ค่าเสียหายก็คิดเป็นมูลค่าในเรื่องของผลิตผลทางการเกษตรถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน ก็มีการเรียกร้องขอให้ทางรัฐบาลนะครับได้ช่วยเหลือในจังหวัดน่าน ปรากฏว่าในปีนี้เราได้รับงบประมาณ หนึ่งร้อย ห้าสิบ ล้านนะครับในการที่จะอนุมัติเป็นงบประมาณช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ผู้ประสบภัยแล้งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่ผ่านมานะครับ โดยโครงการนี้นะครับก็อนุมัติให้ใช้จ่ายงบประมาณไปแล้ว โดยได้โอนเงิน ให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ประสบภัย ผ่านบัญชีรายชื่อของธนาคารเกษตรและสหกรณ์สาขา พื้นที่นะครับ และก็ได้ประสานงานกับตัวแทนสมาพันธ์ผู้ปลูกข้าวโพดจังหวัดน่าน ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลพี่น้องประชาชนที่รับความเดือดร้อนเมื่อปีที่ผ่านมานะครับผมก็ได้ไป เป็นผู้แทนรัฐบาลนะครับไปมอบ เงิน ให้ที่บริเวณศาลากลางจังหวัดนะครับ เมื่อวานนี้ นะครับซึ่งพิธีการมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัย ฤดูแล้งที่ผ่านมากรณีที่ปลูกข้าวโพดก็ผ่านพ้นไปด้วยดี ทางท่านเกษตรจังหวัดคุณร่มไม้นวลตาก็จัดทำพิธีมอบกันอย่างเป็นทางการแสดงถึงความร่วมมือ ระหว่างหน่วยงานของรัฐพี่น้องประชาชน พี่น้องสื่อมวลชนช่วยกันไปดูแลทำข่าวกันนะครับหลากหลายมากมาย แล้วก็ยังนำเอาข้าวหลาม นะครับมากินกันเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความรักสมัครสมานสามัคคีกันนะครับ ก็เป็นที่ประทับใจกันโดยทั่วหน้าก็หวังว่า ในปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผลผลิตบางอย่างก็ตกต่ำกันพอสมควรนะครับโดยเฉพาะ เรื่องของกะหล่ำปลีเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ว่าที่สำคัญก็คือในส่วนภัยแล้งปีนี้นะครับ ปีนี้เริ่มจากเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเขาบอกว่าอุณหภูมินั้น จะสูงขึ้น แล้วก็ส่งผลให้อากาศร้อนอบอ้าวและร้อนจัดในบางพื้นที่ นะครับก็จะเกิดปัญหาในเรื่องของความแห้งแล้ง การขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภครวมทั้งน้ำเพื่อการเกษตร โดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่นอกเขตชลประทาน ในปีนี้เท่าที่ประมาณกันไว้ และก็ประกาศเป็นเขตพื้นที่ประสบภัยแล้งแล้วนะครับท่านผู้ฟังครับ ทั้งหมดทุกอำเภอทั่วจังหวัดน่านสิบห้าอำเภอเป็นพื้นที่ประสบภัยแล้งแล้วนะครับ แปดสิบสามตำบลหกร้อยห้าสิบสี่หมู่บ้านคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับมีพี่น้องเดือดร้อน ประมาณ สองแสน คนนะครับ ความเสียหายขณะนี้เราได้มีการสำรวจไปแล้ว ประมาณ ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย สี่สิบสี่ ไร่ นะครับ ในด้านการช่วยเหลือครับท่านผู้ฟังครับขณะนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดองค์การบริหารส่วนตำบล ก็ได้นำรถบรรทุกน้ำไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยแล้งแล้วนะครับประมาณทัก สองแสน กว่าลิตร อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกันอยู่ ในส่วนระยะยาวนะครับนอกจากผลที่เรามีการสำรวจในพื้นที่แล้วถ้าหากว่า พืชผลทางด้านการเกษตรได้รับความเสียหายเราจะมีเจ้าหน้าที่คือเกษตรอำเภอเกษตรตำบลไปสำรวจกัน นอกจากนั้นแล้วก็จะมีการช่วยเหลือ อนุมัติงบประมาณให้กับทางอำเภอต่างๆนะครับ ไปดำเนินการในเรื่องของการแก้ไขปัญหา นะครับการขุดลอกพื้นที่ที่เตรียมไว้รองรับไว้ ในระยะยาวไม่ว่าจะเป็นห้วยหนองคลองบึงต่างๆส่วนระยะสั้นการช่วยเหลือเฉพาะหน้านอกจากการแจกจ่ายน้ำแล้วนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นจังหวัดทหารบก น่านเขาก็จะมีการนำน้ำไปแจกจ่ายในจุดต่างๆนะครับ ท่านผู้ฟังที่รับฟังรายการนี้ก็เตรียมตัวไว้ นะครับจะเตรียมภาชนะ ต่างๆรอรับไว้ และก็สิ่งสำคัญก็คือขอให้มีการใช้น้ำอย่างประหยัดนะครับเพราะว่า ต่อไปนี้น้ำก็จะหายากแล้วก็เกิดภัยแล้งเขาเรียกถ้าภัยแล้งมันก็จะเกิดปัญหาข้าวยากหมากแพง ความเป็นอยู่ก็จะอาตคัดฝืดเคืองนอกจากนั้นแล้วก็จะมีโรคภัยไข้เจ็บที่มากับฤดูร้อน เขาบอกให้เตือนไว้หกโรคด้วยกันเช่นโรคอุจจาระร่วงซึ่งมาจากเชื้อแบคทีเรียไวรัสโปรโตซัวหนอนพยาธิ นะครับสามารถติดต่อได้โดยการรับประทานอาหารหรือดื่มน้ำที่มีเชื้อโรคปนเปื้อนเข้าไป โรคที่สองก็โรคอาหารเป็นพิษที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่จังหวัดน่านนี่เคยเกิดนะครับกรณีของ หน่อไม้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เมื่อหลายปีมาแล้ว นะครับ มันนั่นก็ระมัดระวังนะครับพวกกินอาหารปนเปื้อนสารเคมีซึ่งมักจะเกิดจากการปรุงอาหารสุกๆดิบๆรวมทั้งอาหารกระป๋องอาหารทะเลระวังด้วยนะครับของแจก อาหารกระป๋องถ้าไม่มีคุณภาพ ไม่ไปผ่านการฆ่าเชื้อ ทำให้ร้อนซะก่อนนะครับก็จะเกิดปัญหาเวลารับประทานเข้าไปก็จะมีอาการปวดท้องปวดศีรษะ ปวดเมื่อยคลื่นเหียนอาเจียนนะครับทำให้ เกิดการอักเสบในอวัยวะต่างๆรวมทั้งมีเชื้อเข้าไปในกระแสเลือด ก็อาจจะเป็นพิษทำให้เกิดเสียชีวิตได้โดยเฉพาะ เด็กทารกเด็กเล็ก หรือไม่ก็เป็นผู้สูงอายุซึ่งมีความต้านทานน้อยนะครับ โรคบิดเป็นโรคหนึ่งที่มาจากฤดูร้อนนะครับเจอการรับประทานอาหารดิบๆหรือดื่มน้ำที่มีเชื้อบิดเข้าไป โรคบิดนี่อาการง่ายๆก็คือมีอุจจาระบ่อยๆนะครับในส่วนหนึ่ง เรื่องของอหิวาตกโรคนี่ก็ยังไม่หมดไปนะครับไข้ไทฟอยด์ไข้รากสาดน้อย และที่สำคัญนะครับบ้านเรามักจะเกิดบ่อยๆ เวลาฤดูร้อนคือโรคพิษสุนัขบ้า นะครับโรควัวน้ำนะครับเกิดพิษจากการที่สัมผัสกับ สุนัขหรือแมวหมูม้าวัวควายก็แล้วแต่นะครับซึ่ง สัมผัสกับคนนะครับเข้าสู่ น้ำลายหรือแผลของเรานะครับก็แทรกซึมเข้าไปเกิดโรคพิษสุนัขบ้าทำให้เสียชีวิตนะครับที่จังหวัดน่านก็มีบ่อยๆเพราะนั้นต้องระมัดระวัง นะครับในเรื่องนี้ เพราะในส่วนการช่วยเหลือต่างๆก็ขณะนี้จังหวัดเองก็ได้มีการตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในช่วงฤดูแล้งไปแล้วนะครับก็ติดตามสถานการณ์กัน ท่านที่เตรียมตัวเตรียมใจก็กรุณานะครับในเรื่องของการ เตรียมตัว นะครับรอรับปัญหานี้แล้วก็เตรียม ภาชนะต่างๆนะครับ รวมทั้งการใช้น้ำอย่างประหยัดที่ผมได้เรียนท่านผู้ฟังข้างต้น ท่านผู้ฟังครับ เมื่อวันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมาก็พี่น้องเราก็เดือดร้อน นะครับเพราะว่าเป็นที่ทราบกันดีว่าจังหวัดน่าน อยู่ในที่สูง นะครับแล้วก็มีการปลูกพืชชนิดต่างๆนะครับ ที่ผ่านมาก็มีการปลูกกะหล่ำปลี นะครับในหลายพื้นที่ด้วยกัน กะหล่ำปลีนี่ส่วนใหญ่พี่น้อง ชาวเขานิยมปลูกกันมาก ตามเชิงตามดอยตามภูเขาต่างๆนะครับ สี่มีนาคมที่ผ่านมาก็มีพี่น้องจากขุนสถานหมู่ที่สามบ้านแสนสุขหมู่ที่เก้าตำบลสันทะอำเภอนาน้อย ประมาณทั้ง สองสามร้อย คนนะครับนำโดยท่านผู้ใหญ่ ชั่วแสนโซ่งนะครับผู้ใหญ่บ้านแสนสุขเดินทางมายื่นหนังสือกับผู้ว่าการจังหวัด ในเรื่องของราคากะหล่ำปลีตกต่ำ ซึ่งเรื่องของราคากะหล่ำปลีตกต่ำนี่กะหล่ำ ปลีบ้านเรานี่นะครับผมเคยไปเมื่อเดือนที่แล้วไปเยี่ยมพี่น้องที่บ้านมณีพฤกษ์ พี่น้องก็ร้องเรียนมาแรกๆเมื่อเดือนที่แล้วบอกว่า เหลือกิโลละสามสิบสตางค์ นะครับถูกมาก แล้วก็เดือดร้อนแต่ว่าก็มีพ่อค้าเข้าไปรับซื้อที่บ้านมณีพฤกษ์ ที่บ้านมณีพฤกษ์ก็ปลูกทั้งกะหล่ำปลูกทั้งขิง นะครับแต่ที่ปลูกกันมากก็คือบริเวณของอำเภอนาน้อยนะครับปลูกกันมากมาย แล้วก็ส่วนใหญ่พี่น้องเรา ก็นำกะหล่ำปลีหรือผักสดๆเหล่านี้นะครับไปขายที่จังหวัดแพร่ นะครับ ไปขายที่จังหวัดแพร่ซึ่งเป็นจังหวัดใกล้เคียงกัน บางครั้งก็มีพ่อค้ารับซื้อ ไปขายกันที่ตลาดไทยกรุงเทพมหานครนะครับไม่ได้มาขายที่ จังหวัดน่าน แต่กะหล่ำปลีเนี่ยมันเป็นสินค้าอาหารสดนะครับพอไม่มีที่เก็บเนี่ย มันก็ทำให้ราคาตกต่ำเพราะไม่สามารถจะต่อรองราคายืดระยะเวลาได้นั่นเอง อีกส่วนหนึ่งก็เกิดจากการที่ เมื่อราคามันตกต่ำก็ไม่สามารถที่จะตัดได้ก่อนคือตัดขายได้ก่อนก็ทำให้กะหล่ำปีที่อยู่ตามไร่ต่างๆนะครับก็ แก่ตัวขึ้นก็ แตกออกนะครับที่เรียกภาษาชาวบ้านว่าระเบิดนั่นนะครับทำให้กะหล่ำปีตกต่ำนั้นการช่วยเหลือเวลานี้นะครับข้อมูลที่เราได้รับเวลานี้พี่น้องที่ปลูกกะหล่ำปีขณะนี้เนี่ยนะครับมีประมาณสัก หลายรายด้วยกันนะครับ พื้นที่ก็เป็นพันๆไร่นะครับ ขณะนี้ก็ยังไม่ เก็บเกี่ยวอยู่ประมาณสัก หกร้อยไร่นะครับ จากสี่ร้อยรายนะครับ ก็มีปริมาณกะหล่ำปีคงเหลืออยู่ประมาณสักสี่ห้าพัน สี่ห้าร้อยตันนะครับ ซึ่งราคากะหล่ำปีตอนนี้เหลือเพียงกิโลละแปดสิบสตางค์ นะครับวันนี้ก็เดือดร้อนกันมากเพราะแปดสิบสตางค์นี้ก็ต้องไปหัก ค่าขนส่งค่าตัดอีกนะครับก็เหลือไม่เท่าไหร่นะอันนี้ก็เดือดร้อนกันจริงๆ ครับทางจังหวัดก็ได้เชิญ ทางผู้ปลูกผู้เดือดร้อนทั้งหลายมาประชุมหารือกันนะครับ ในที่สุดก็ได้ข้อสรุปว่าขอให้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลสันทะสำรวจจำนวนเกษตรกรพืชผลทางเกษตรที่ประสบภัย รายงานให้ทางพาณิชย์จังหวัดภายในหนึ่งสัปดาห์เพื่อเป็นข้อมูลในการช่วยเหลือ ทางพาณิชย์ก็จะรายงานไปยังหน่วยราชการต่างๆขอให้มารับซื้อ รวมทั้งขอรับการสนับสนุนเงินจากกระทรวงพาณิชย์ มาดำเนินการ แทรกแซงราคาหรือรับซื้อในราคาที่สูงขึ้น นะครับก็คิดว่าจะช่วยกันแก้ไขปัญหาเหล่านี้ไปก่อน ปัญหาเรื่องของกะหล่ำปีไม่ได้มีเฉพาะจังหวัดน่าน ก็ยังมีทั้งจังหวัดที่มีการปลูกทั้งหมดนะครับก็เกิดอาการหรือปัญหาเดียวกัน ก็เรียนท่านผู้ฟังว่าเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ผ่านมาก็ได้รับความร่วมมือกันด้วยดีนะครับก็ต้องดูว่าการช่วยเหลือในระยะต่อไปนี่จะทำอะไรได้บ้าง นะครับรวมทั้งการที่จะเข้าไปรับซื้อในราคาที่สูงขึ้นนะครับ ปัญหาเรื่องผลิตผลทางการเกษตรเนี่ยแปลกมากนะครับ สินค้าการเกษตร ที่พี่น้องเกษตรกรผลิตได้ปลูกได้ก็ราคาต่ำแต่สินค้าที่ไปผลิต ผลิตจากการเกษตรไม่ว่าจะเป็นน้ำมันปาล์มไม่ว่าจะเป็นน้ำมันถั่วเหลืองกลับแพง นะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ แต่พวกเราทั้งหลายก็ต้องช่วยกันนะครับต่อไปอาจจะต้องมีการกำหนดพื้นที่ในการปลูกเพื่อกำหนดจำนวนปริมาณแล้วก็ดูแลจดทะเบียนเป็นรูปของสหกรณ์รูปของชมรม นะครับแล้วก็ทำการหาตลาดล่วงหน้า ก็จะช่วยวางแผนระยะยาวในอนาคตก็นอกจากเรื่องกะหล่ำปีแล้วยังมีเรื่องข้าวโพด มีเรื่องถั่วเหลืองอะไรตามมานะครับอันนี้ก็ต้องดูแลช่วยกันตลอดนะครับ พูดถึงเรื่องการเกษตรแล้วก็อดพูดถึงเรื่องน้ำไม่ได้นะครับเพราะว่าเวลานี้เขามีการตั้งกองทุนน้ำครับ การตั้งกองทุนน้ำนี่นะครับเป็นครั้งแรกๆในประเทศไทย ซึ่งมีแนวความคิดในการจัดทำเป็นกองทุนต้นน้ำ จังหวัดน่านก็จัดทำเป็นกองทุนต้นน้ำน่านนะครับ มีคณะกรรมการลุ่มน้ำน่านโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเครือข่ายต่างๆนะครับ มามีส่วนร่วมกัน แนวความคิดของเขาคือว่าในขณะนี้จังหวัดน่านเนี่ยนะครับ มีลุ่มน้ำที่สำคัญได้แก่ลุ่มน้ำห้วยน้ำยาวหนึ่งห้วยน้ำยาวสอง ห้วยน้ำแหงห้วยน้ำสา ลำน้ำว้าลำน้ำสมุนท่านทราบไหมครับ ปริมาณน้ำ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากจังหวัดน่านไหลลงสู่เจ้าพระยา นะครับหมายความว่าแม่น้ำเจ้าพระยา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำที่ไหลมาจากจังหวัดน่าน เพราะฉะนั้นน่านเป็นพื้นที่ต้นน้ำ นะครับแต่ก็มีการ สูญเสียทรัพยากรในเรื่องของธรรมชาตินะครับ ต่างๆมีการทำลายป่าไม้มีการใช้สารเคมีก็ทำให้สภาพ เหล่านี้สูญเสียไปนะครับ สูญเสียเรื่องความงดงามสูญเสียเรื่องวิถีชีวิตมีการขุดลอกดูดทรายต่างๆทำให้ เกิดความเสื่อมโทรมโดยธรรมชาติเขามีการจัดตั้งกองทุนนี้ขึ้นมา ก็มีการประชุมไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ พูดถึงเรื่องกองทุนต้นน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำน่านนะครับ ต่อไปนี้เนี่ยนะครับในการดูแลเขาก็จะมีกองทุนนี้ขึ้นมา กองทุนนี้ก็จะประกอบไปด้วยประธานสมาชิกต่างๆแต่ละลุ่มน้ำก็จะมีกองทุนลุ่มน้ำเช่น ลุ่มน้ำสมุน มีกองทุนลุ่มน้ำสมุนลุ่มน้ำน่านมีกองทุนลุ่มน้ำน่าน ลุ่มน้ำว้ามีกองทุนลุ่มน้ำว้ารวมหลายๆลุ่มน้ำเป็นกองทุนลุ่มน้ำน่านมีการพัฒนาโดยพี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมกัน เขาบอกว่ากลุ่มคนหรือบุคคลที่ดูแลต้นน้ำควรจะรับการชดเชยเช่น ได้ดูแลเป็นพิเศษเช่นเรื่องเงิน ดูแลในเรื่องของการถือครองที่ดิน ควรให้เขาได้มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินบริเวณพื้นที่ต้นน้ำ ที่เหมาะสม มีการให้ความรู้เรื่องการดูแลทรัพยากรธรรมชาติเพราะพวกเราชาวน่านนั้นอยู่ที่ต้นน้ำส่วนผู้ที่ได้รับประโยชน์จากน้ำเช่นบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศหรือตอน ปากน้ำไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานคร ผู้ที่รับประโยชน์นี้ก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายให้เพื่อแลกกับประโยชน์ที่พวกเราได้ดูแลต้นน้ำให้ นะครับ ก็ขณะนี้ก็มีเงิน กองทุนนะครับที่ฝากไว้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดนะครับก็มีประมาณ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ทาง ยู เอ็น คือทาง กลุ่มประเทศ ยู อี ก็ดีนะครับเขาให้การสนับสนุนมา เพราะฉะนั้นโดยสรุปว่าเราเป็นคนต้นน้ำมีหน้าที่ในการดูแลรักษาต้นน้ำส่วนผู้ที่รับประโยชน์จากน้ำไม่ว่าจะตอนกลางน้ำหรือปลายน้ำก็มีหน้าที่ในการที่จะสนับสนุนงบประมาณหรือดูแลในส่วนที่พี่น้องประชาชนที่ทำหน้าที่ดูแลต้นน้ำให้ ก็เป็นแนวความคิดที่ดีนะครับเพราะว่าเรื่องของธรรมชาติเป็นเรื่องของทุกคนที่จะต้องมีส่วนร่วมกัน ปัญหาที่เกิดขึ้นเวลานี้ก็คือเรื่องของการเผาป่าการทำไร่เลื่อนลอยนะครับ ก็มีการประเมินกันว่าแต่ละปีเนี่ยเราสูญเสีย นะครับการ เผาป่าคิดเป็น เป็นพันๆล้านนะครับเพราะว่าทรัพยากรที่สูญเสียไป ขณะนี้ก็มีการรณรงค์ในเรื่องของการดูแลรักษาป่าไม่ให้มีการเผาป่าเกิดขึ้นนะครับก็ฝากพี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลาย ดูแลกันในเรื่องของการระมัดระวังนะครับการเผาก็ดีท่านจะต้องไปแจ้งก่อนนะครับ ถ้าไม่เผาได้ก็ยิ่งดีเพราะว่าถ้าแจ้ง ไว้นะครับเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปดูแลนะครับไปจัดทำแนวกันไฟ นะครับแต่ถ้าเผามันก็จะเกิดปัญหาการลุกลามซึ่งไม่สามารถควบคุมได้ นอกจากนั้นแล้วดินก็จะเสื่อมเนื่องจากถูกความร้อนความอุดมสมบูรณ์ซึ่งมันสะสมเป็นร้อยๆปีเป็นพันๆปี ที่เขาเรียกว่าฮิวมัสนะครับมันก็สูญเสียถูกทำลายหน้าดินไป ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นกลายเป็นภูเขาหัวโล้นดินแยกแตกระแหงไปทั่วนะครับความร้อนระอุก็เกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นก็ อยากฝากท่านผู้ฟังนะครับ ในเรื่องของการงดการลดการเผาป่านะครับ ครับไปเรื่องของกิจกรรมดีๆกันบ้างนะครับในเรื่องของปีนี้วัดพระธาตุแจ้แห้งประเพณีหกเป็ง วัดพระธาตุแจ้แห้งก็เป็นที่รู้และเป็นที่ทราบกันดีว่า ก่อสร้างมานับเป็นเจ็ดร้อยปีนับว่าเป็นวัดพระธาตุแจ้แห้งเป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานที่สุด นะครับ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับปีนี้เป็นปีเถาะหรือปีกระต่าย ซึ่งเป็นปีพระราชสมภพ นะครับของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะครับในปีนี้หกเป็งครับก็จะมีการ